อากาศวันนี้ก็คือฝนจะตกทั้งวันค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ ก็เป็นอาหารเช้าที่ไปเอานะคะ ก็จะมี What is this? Potato?
Yeah.
มีไข่นะคะ เออไม่ใช่ มันฝรั่ง มีไข่ มีsausage นะคะ แล้วก็มีถั่วอะไรก็ไม่รู้นะคะ ของปูก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเลือกได้ว่าจะเอานมเอาอะไรนะคะ ก็จะมีนมน้ำส้มนะคะ กาแฟ อันนี้เป็นแยมนะคะ ของเดวิดเป็นโยเกิร์ต ก็จะต้อง เอา
That's your yogurt. I don't want it.
เนาะโอเค
No.
แล้วก็มีขนมปังนะคะช้อนก็จะเอามาให้ใส่ถุงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ระหว่างโควิดก็จะเที่ยวกันแบบนี้นะคะ อาหารก็ต้องเอามากินที่ห้องแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไม่ให้นั่งกินข้างล่างนะคะ เดวิดมีoat milk ด้วยนะคะ ส่วนปูก็ได้กาแฟ decaf มา เช้าวันที่สองที่ Vancouver นะคะ วันนี้ก็คาดว่าฝนจะตกทั้งวันนะคะ ก็เลยคิดว่าจะหากิจกรรมอะไรทำร่มนะคะ ก็คือออกไปข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกนะคะ วันนี้ก็จะไปซื้อของเสบียงอาหารนะคะ ร้านเอเชียนะคะ ก็คืออยู่ติดกับโรงแรมเลยค่ะ ก็คือเดินมีทางเดินไปนะคะ ก็จะไปซื้อของ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าในร้านเอเชียเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ รถทุกคันต้องหลีกทางให้รถที่มีไซเรนนะคะ อันนี้เป็นรถดับเพลิง Get orange mushroom.
Four.
Babe, this is just lemongrass, galangal, and chili and
I know. Look at these.
sashimi, really good. This is lime, really small.
I know. I know.
มีตะไคร้ด้วยนะคะ มีมะละกอสุกด้วยนะคะ เอาจะซื้อมะพร้าวไปทำมาต้มยำกุ้งด้วยนะคะ สองลูก125 บาท มะละกอค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซอสทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็แทบไม่ยังไม่เจอฝรั่งนะคะ ร้านนี้มีแต่แบบเอเชียทั้งหมดเลยค่ะ เดวิดกำลังเลือกซอสอยู่นะคะโซนนี้ก็จะเป็นมาม่านะคะ เป็นทั้งแถบเลยค่ะ ก็จะมียี่ห้อของเกาหลี ของไทยก็มีนะคะ นี่ค่ะ มาม่า
I think we have enough ramen there.
มาม่าผมไม่เห็นรสนี้ที่ไทยนะคะ นี่ค่ะ มาม่า มีมาม่ารสผัดไทยด้วยนะคะปูเคยลองกินแล้วค่ะ อร่อยดี ก็จะมีตรงที่เป็นอาหารแช่แข็งนะคะ ที่นี่ก็จะเยอะกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตปกติทั่วไปนะคะ ก็จะมีทั้งของเอเชีย พวกตับไตไส้พุงต่างๆนะคะ ก็จะมีหมดเลยนะคะ หรือว่าเส้นแช่แข็งอะไรแบบนี้นะคะ ขนมพวกนี้นะคะ ตามร้านปกติจะไม่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ T&T เลยเนาะ แล้วก็ของส่วนใหญ่ก็จะมาจากเป็นสินค้าจีนซะส่วนใหญ่นะคะ ขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้มีทุกอย่างค่ะ คือมาที่เดียวครบจบ เหมือนอยู่ที่ไทยเลย ยิ่งกว่าอีก มีป๊อกกี้ด้วยนะคะ Yeah,
Actually,
okay. Yeah, you want it now?
what are you gonna do with them? Oh, I don't really give a shit.
I don't know.
I don't need them.
มีไข่เป็ดด้วยนะคะ ไข่เป็ดแผงหนึ่ง200 บาทนะคะ 6 ลูก ไข่เค็มก็มีนะคะ
Salted eggs?
อ่าฮะ
Do you actually like them though?
With papaya salad.
Do you like?
ตอนนี้มีไข่เค็มด้วยนะคะ ไข่เค็ม ไข่เป็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่ เค็ม
Look at this one. This one's like black inside.
มีทุกอย่างเลยค่ะ ไข่เยี่ยวม้าก็มี
Just get those ones.
ตะเกียบสวยๆก็มีนะคะ อยากได้อะ โอวัลตินค่ะ ร้านนี้ปูชอบมากเลย มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างที่อยากได้แล้วเกินด้วย เกินที่อยากได้ด้วย เครื่องต้มยำพร้อมปรุงค่ะ นี่เหมือนช้อปปิ้งที่ไทยเลยนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะก็หาไม่ยากนะคะ เพราะมันเป็นของเวียดนามเนาะ นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะไม่ใช่ของไทยนะคะ เป็นเวียดนาม แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อของไทยแต่รสชาติเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ พริกก็มีนะคะ พริกป่น แต่ว่ารสชาติเหมือนเขาไม่ได้คั่วนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเผ็ดเหมือนที่ไทยนะคะ หัวปลีดองก็มีค่ะ นี่ก็จะมีพวกผักดองนะคะ ผักกาดดองมีเหมือนกันนะคะ หรือว่าอันที่สับแล้วก็มีค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ นี่ค่ะ จากไทยก็จะมี2แบบนะคะ แบบนี้กับแบบนั้นนะคะ หรือจะมีมะขามซื้อมะขามเปียกเลยก็ได้ค่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ต้มยำ Instant Pot นะคะ ก็คือเหมือนเป็นต้มยำนะน้ำพริกต้มยำนะคะ เอาไปทำต้มยำได้เลย อร่อยดีค่ะ น้ำจิ้มไก่แบบนี้นะคะ ขายดีมากเลยค่ะ ที่ Canada นะคะ น้ำจิ้มไก่ที่เป็นของไทยนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มไก่ น้ำปลาก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ของไทยที่ส่วนมากที่เจอนะคะ อันนี้เป็น anchovy sauce นะคะ จริงๆอ่ะปูเคยซื้อไปทำต้มส้มตำนะคะ ก็คล้ายๆปลาร้านะคะ แต่จะมีความเค็มมากกว่านะคะ ตัวนี้ คนอก็มีนะคะ รสไก่รสเนื้อ นี่ค่ะ โป๊ยกั๊ก มีทุกอย่างเลยค่ะ พริกเสฉวน มีหมดเลยนี่ค่ะ ยี่ห้ออร่อยดีนะคะ อันนี้มาจากไทยนะคะ ไข่นกกระทา แล้วก็จะมีเห็ดอะไรคะ เห็ดนางฟ้านะคะ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ หมูหยองไก่หยองมีหมดเลยนะคะ เนสกาแฟ ส่วนเรื่องน้ำมะพร้าวนี่กะทินี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่มีหลายยี่ห้อหลายที่นะคะ แต่ว่าถ้าจะมาจากไทยก็จะเป็นยี่ห้ออร่อยดีนะคะ หรือว่าชาวเกาะนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยดี เส้นก็จะมีทุกชนิดเลยค่ะ มีของไทยของจีนของเกาหลีนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวจากไทยนะคะ เส้นเล็กค่ะ พริกนะคะ Look at the tiny bamboo.
This. What about this?
I don't know what that is, but this is bamboo.
Lettuce stem. Yeah.
นี่เป็นเผือกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวทั้งหมดเลยนะคะ ข้าวนี่ก็จะเป็นแบรนด์มาจากไทยซะเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบรนด์จากจีนแล้วก็เวียดนามด้วย แต่ที่ปูซื้อก็จะซื้อแบรนด์จากไทยนะคะ นี่ก็ไทย Jasmine Rice นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไทย Jasmine Rice เหมือนกันค่ะ โอ้ หนักมาก เบนโตะค่ะ หัวไชโป๊นะคะ
Meat. Oh my god.
นี่นะคะ แล้วตอน <laughs> นี้เราก็กลับมาที่รถแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีที่นั่งกินเนาะ ก็เลยมานั่งกินในรถนะคะ ก็ซื้อชาไข่มุกมานะคะ เป็น Mango Milk Tea นะคะ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะเดวิดหิวจัดมาก ๆ เลยค่ะ What are you eating, babe?
I have no idea. Mystery meat.
<laughs>
Yeah, she gave me free vegetable.
Really?
Yeah.
<laughs>
She's like, because I ordered three meat. She's like, I gave you vegetable too.
Oh, maybe she think like, "Oh, why don't this guy eat vegetable?"
Yeah, exactly.
<laughs> หิวจัดนะคะ เมื่อเช้าก็กินไปแล้ว ตอนนี้ก็หิวมากๆ
Look how much.
Oh yeah, that's a lot. Let me see, let me see. There. นี่เยอะมากเลยค่ะ ได้เยอะมากเลย นี่กินสองคนนะคะ โอเค keep me some bit. Oh, vegetable.
Mm-hmm. Look at this.
เดวิดบอกว่าเดวิดสั่งอาหารสามอย่างนะคะ ราดข้าว noodle
Mm-hmm.
นางเลือกเป็น noodle นะคะ แม่ค้าก็เลยแบบว่าแถมผักมาให้เพราะว่าเห็นว่าเดวิดเลือกแบบเนื้อทั้งสามเมนูนะคะ สงสัยเขาคงแบบว่า เอาทำไมคนนี้ไม่กินผักก็เลย <laughs> เอาผักให้ฟรี
What?
อันนี้ก็เกือบ100นะคะ ตอนนี้ก็ได้ของมา ก็พอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปพอกลับถึงบ้านแล้วค่อยดูอีกทีนะคะ ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะมีของที่มันกินได้แบบนี้นะคะ กินได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพวกชาไข่มุกแล้วก็ข้าวแล้วก็ขนมนะคะ I did want this one. Do you want?
They didn't have much selection today, so I don't know.
No.
Mm-mm. Because I think they're still making it for lunchtime.
Mm-hmm. Probably.
กำลังขอร้องให้ <laughs> กำลังอ้อนเดวิดให้พาไปที่ขายต้นไม้นะคะ ถึงแม้ว่าเดวิดจะไม่ยอมซื้อต้นไม้ให้ก็ตาม แต่ว่าปูชอบไปดูนะคะ แค่เห็นดอกไม้ก็มีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้คือฝนตกนะคะ ข้างนอกก็เลยต้องหากิจกรรมอะไรทำข้างในนะ ถ้าไม่ไปดูดอกไม้แล้วถ้าไม่ไปดูต้นไม้เราจะไปดูอะไรเนาะ สรุปว่าที่เมื่อกี้ขอเดวิดว่าจะพาไปดูต้นไม้นะคะ เดวิดไม่พาไปนะคะ กลับมาที่ห้องเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาพักแป๊บนึง เดี๋ยวออกไปข้างนอกต่อนะคะ เพราะว่ามีธุระไปเจอเพื่อนต่อนะคะ สิ่งที่ถือขึ้นห้องมาด้วยนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ซื้อมาแล้วก็ทิ้งไว้ในรถนะคะ เพราะว่าเป็นของแบบเป็นวัตถุดิบที่จะเอาไปไว้ทำอาหารที่บ้านนะคะ แต่ส่วนของสดที่ซื้อมาก็จะมีซาลาเปาค่ะ นี่เดวิดกัดไปแล้วไม่กินนะคะ กัดไปหนึ่งคำก็ไม่กินนะคะ You wanna try green one?
No, you eat that one.
Why?
It's all yours, baby.
<laughs> แป้งหนามากเลยค่ะ The flour is too thick. Look how thick.
I know it's very.
ของถูกนะคะ สามอันนี้ประมาณ150แป้งคำเต็มๆเลยค่ะ ดูสิคะ เนี่ยค่ะ หนามาก <laughs> แป้งทั้งนั้นเลย ไม่ซื้ออีกแล้วค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ อันนี้เดวิดกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีขนม เป็นเหมือนขนมแล้วก็มีไส้สับปะรดข้างในอะค่ะ ร้านปกติร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจะไม่มีนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีสับปะรดนะสับปะรดมันแพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่นำเข้ามาจากจีนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไส้มะม่วงค่ะ อันนี้คุกกี้ coconut นะคะ ไม่เห็นน่ากินเลยเดวิดซื้อมานะคะ แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ชาไข่มุกค่ะ คือร้านเอเชียที่พาไปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้างเป็นแบรนด์ที่เป็นเจ้าของเป็นคนเอเชียนะคะ ชื่อว่า T&T นะคะ เป็นร้านขายของเอเชีย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจีนนะคะ เกาหลีนะคะ แล้วก็จะมีของเวียดนามประปราย คนที่ Vancouver เนี่ยค่ะ คนเอเชียเยอะมากนะคะ แล้วก็ห้างที่ปูไปเมื่อกี้นะคะ ปูเจอฝรั่งแค่ 4 คนรวมเดวิดนะคะ ที่เหลือเป็นคนเอเชียหมดเลยนะคะงั้นของที่ขายในนั้นก็จะเป็นแบบว่าของเอเชียทั้งหมดเลยนะคะ ตรงห้างที่ปูไปนี่เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนตรงที่ปูไปช็อปวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแค่ร้านร้านหนึ่งในห้างนั้นนะคะ ครั้งที่ปูมา Vancouver ปูก็จะซื้อของกลับไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่าราคามันถูกกว่านะคะ แล้วก็ของมีของน่าสนใจหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ทุกครั้งที่ปูมา T&T นะคะ ก็จะมีแคชเชียร์นะคะ เข้าใจผิดตลอดนะคะ คิดว่าปูเป็นคนจีน เพราะว่าทุกคนใส่แมสใช่ไหมคะ ต่อให้ไม่ใส่แมสก็เขาก็คุยภาษาจีนกับปูค่ะ เวลาเรา <coughs> ถามอะไรเขาอย่างเงี้ย ขนาดถามเป็นภาษาอังกฤษบางทีเขายังตอบเป็นภาษาจีนเลยค่ะ แล้วก็แคชเชียร์เมื่อกี้นะคะเขาพูดภาษาจีนกับปูปูก็แบบฮะ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อต้องการถุงไหมปูก็บอกอ๋อโอเคโอเคปูก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าโอเคนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เขาก็พูดเป็นภาษาจีนอีกค่ะ พูดแบบยาวเลยนะคะ แล้วปูก็แบบตาโตแล้วก็ถามว่า แล้วก็แบบนิ่งนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเขาเปิดกล่องได้ไหมกล่องซาลาเปาอะค่ะ เพราะว่าเขาจะสแกน เพราะว่าเขาสแกนไม่ได้ปูก็เลยอ๋อโอเคโอเคเขาเข้าใจผิดว่าปูเป็นคนจีนนะคะ ก็โดนพูดจีนใส่ตลอดเลยค่ะ ออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาไปส่งก็ได้นะคะ แต่ว่ามาช็อปมันก็สนุกกว่าเนาะ ของที่ Canada นะคะ ก็คือสำหรับคนเอเชียที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ของกินของใช้เนี่ยหาง่ายมากนะคะ นอกจากว่าจะอยู่ที่เมืองเล็กๆจริงๆนะคะ อย่างปูเนี่ยอยู่ที่เมืองเล็กๆใช่ไหมคะ ก็จะหาซื้อของ แบบนี้ได้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะมีบ้างค่ะ แต่มันก็จะไม่เยอะนะคะ ก็เลยต้องอาศัยในการที่แบบว่ามาซื้อที่เมืองใหญ่หรือว่าสั่งออนไลน์เอานะคะ